สวัสดีค่ะวันนี้สวัสดีค่ะ วันนี้เย็นวันที่เก้าพฤศจิกายนนะคะ ป้าแสงจะพาขึ้นสำนักสงฆ์ภูนมนาง ไปสวด ฉลององค์กฐินกันค่ะ ไปโดย <laughs> ไปโดย my sweetie daughter หลานรัก หลานสุดที่รัก ขึ้นได้หรือถอยให้ขึ้นเลยเหรอคะ โอเค thank you หลานไปส่งค่ะครูโอครูโอหลานรักไปส่งค่ะ ว้าวโอ้ยตายแล้วเกรงใจแล้วเขาเอี่ยมมากเลยอ่ะ แล้วชุดเขาก็สีขาวด้วยนะคะ สวัสดีท่านผู้ชมกันค่ะ
<chuckles>
ครูโอ
ง่วงนอนจ้า
ต้องนอนเขาเขาหญิงเขาไม่ทักทายใครเขาง่วงนอน
ใช่
ไปกันค่ะ ตอนนี้ถอยหลัง ต้องคาดเบลได้ปะคะ
ถูกต้อง
เรามีวิธีการของเราค่ะ เราไม่ชอบความอึดอัด แต่เราก็ทำถูกกฎจราจรอยู่ไหนหาที่เสียบไม่เจอ เขาไม่เอาเพลงติดลิขสิทธิ์นะคะ ไม่เป็นไร เพราะว่าเราไม่เปิดสร้างรายได้อยู่แล้ว เวียนหัวหน่อยนะคะคุณคะ เพราะว่าป้าแสงจะคาดเบลต์แล้วเราก็ท่องความแม่นยำไปค่ะ เวลาบทสวดเมื่อจุดเทียนชัยตามทำนองคองทางพระของบ้านหนองบัวแก้วก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ แสงเทียนส่องสองพันปีที่พ่อจุด จะไม่ดับสิ้นสุดลงดอกนะ หากพวกเรายังทานศีลภาวนา ทั่วโลกายังแจ่มแจ้งด้วยแสงธรรม แสงธรรมส่องสองพันปีคัมภีร์เปิด ตื่นเสียเถิดฟังพระธรรมคำสั่งสอน พุทธองค์ตรัสสรรพสิ่งไม่แน่นอน ละนิวรณ์ภาวนาว่าพุทโธ พุทโธสัพพัญญุตายาโนธัมโมโลกุตตโรวโร สังโฆมัคคภาลโทจา อิเจตังรัตนาตยัง เอตัสสะอนุภาเวนะ สัพพทุกขาอุปาทวา อันตรายาจนาสันตุ สัพพโสธีภวันตุโน เพราะว่าป้าแสงจะต้องเป็นต้นเสียงแต่วันนี้จะสำเร็จตามประสงค์หรือเปล่าไม่รู้เพราะว่า เป็นจังหวัดก้าวหน้ามากข้ามอำเภอไปเลย เสร็จจากงานเสร็จจากงานคุณแม่ก็โอ้โหสลบเลยทั้งพี่สาว พี่สาวเป็นก่อนแล้วก็ป้าแสง โดนฝนนะท่านประพรมน้ำมนต์มาให้เยอะหน่อยวันนั้นอ่ะ วันฌาปนกิจวันเก็บกระดูกนะ วันเก็บอัฐิคุณแม่ค่ะ ก็เลยป้าแสงโดนฝนไม่ได้ แล้วก็อดนอนด้วยสองวันติดต่อกัน รายงานเรื่องสุขภาพให้ฟังก่อน <laughs> นี่ก็ค่อยดีขึ้นแล้ว ไอ โดบยาเข้าไป อันนี้ก็มีเสียง เสียงแหบเสน่ห์นะคะ จะบอกให้ <laughs> ใครคอมเมนต์มาด่าก็ได้นะคะ <laughs> ไม่หลงตัวเองละค่ะ ตอนนี้เราก็ยูเทิร์น ยูเทิร์นทางไปกทม ไปหล่มสัก ทุ่งรวงทอง นี่ตอนนี้ก็ภูนมนางนะไปขึ้นภูนมนาง ประมาณหกกิโลได้ไหม ถึงไหม ประมาณหกกิโลค่ะ โยมหลานขอให้โยมหลานแข็งแรงนะคะ ดูแลสุขภาพตัวเองนะคะ หลานสุดที่รักง่วงนอน เอาหมดแล้วเนี่ย ป้าแสงว่าเขาไม่ต้องปฏิบัติธรรมอย่างป้าแสงหรอก ก็ไปถึงนิพพานแล้ว <laughs> ชีวิตจริงของท่าน <laughs> ไม่ต้องเสียเวลาเข้าวัดเลยค่ะ ปฏิบัติอยู่ที่บ้านนั่นแหละค่ะ อยู่ที่ทำงาน ไปนิพพานแน่ๆ หลานเทพของดิฉันก็กลับไประยองแล้ว <laughs> เมื่อไหร่หลานเทพจะมาอีกก็ไม่รู้ <laughs> เทพ หลานเทพมาอุ้ม <laughs> เหตุงานตักยองตักยอง เขาไม่อยู่แล้วก็เมา
อยู่เฉยบ่เป็น
ท่านไปโน่นท่านก็จะเมาเรา เมามอย
ไม่ ไม่เมาหรอก เพราะไม่มีใครจะอยู่ ไม่มีคนอยู่ด้วย อยู่คนเดียว
เหรอ ก็โทรมาเมากับเธอไง
อ้าว
ตั้งคอนเทนต์เรื่องไม่ได้ก็เอาเอาหน้าแสงนั่นแหละมันดี
โอ้ บ่แม่นนิสัยเพิ่นแหล้ว
<laughs> ว้าว เหลืองเหลืองระวังเร่ง <laughs> เร่งความเร็ว
อืม
จะตรงไปทางหลุมสักแล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้าหมู่บ้านเราเพิ่ม ไปประมาณสักไม่ถึงสามกิโลละค่ะ มันจะขึ้นเนิน ทางลาดต่ำที่ประมาณกิโลครึ่งแล้วก็ขึ้นเนินเป็นภูเขาเมื่อก่อนชันมาก เมื่อปีห้าห้าสี่ที่ป้าแสงมาติดมาปฏิบัติธรรมนะคะ ต้องนั่งรถอีแตนน่ะ ยางก็ยังโอ้โหแบบถนนแบบเป็นลูกรังอ่ะ อย่าอย่ามองไปข้างๆนะคะ โอ้โหเสียว ยังดีว่าช่วงที่ปฏิบัติธรรมมันมีต้นไม้เขียวใช่ไหมคะ มันก็ไม่ได้เห็นอะไรที่ที่หวาดเสียวสำหรับเราเพราะครั้งแรกใช่ไหม กลัวก็กลัวตื่นเต้นก็ตื่นเต้น แต่ความกลัวมันมากที่สุด <laughs> ปีแรก ปีแรกที่มาตอนนี้ก็เลี้ยวเลี้ยวซ้ายเข้าหมู่บ้านเหล่าเพิ่มค่ะ นี่คือหมู่บ้านเหล่าเพิ่ม นี่หมู่บ้านเหล่าเพิ่ม หมู่บ้านเหล่าเพิ่ม ตำบลลมเกาอำเภอลมเกาจังหวัดเพชรบูรณ์ แต่บริเวณที่ภูนมนางนะมันเป็นของของชาวบ้านหนองบัวแก้ว มันอยู่อ่าอยู่ในบริเวณเป็นสวนสาธารณะขึ้นกับหมู่ที่หนึ่งบ้านหนองบัวแก้ว แต่บ้านเราเพิ่มนี่อยู่ใกล้กับภูนมนางมาก เขาก็เลยสรุปว่าเป็นของนาตินภู จริงๆแล้วก็หนองบัวแก้วนั่นแหละค่ะ ของแท้ก็เสริมซึ่งกันและกันนะคะ เพราะว่าพี่น้องที่มาอยู่นาตินภูก็เป็นญาติญาติตระกูลแก้วชัยยาทั้งนั้นแหละค่ะ ก็มาเป็นโยมอุปถัมภ์ให้ครูบาให้อาจารย์ละอองตั้งแต่ต้นมา ก็เปรียบเสมือนว่าไทยบ้านนะนะสร้างวัดก็คือเป็นเจ้าของวัด แต่ไม่ได้สร้างคนเดียวนะคะ แต่คนให้เกียรติอะถ้าเป็นเจ้าของวัดก็เจ้าของวัดอยากเป็นไรก็เป็นไปเถอะใช่ไหมไม่มีใครเป็นเจ้าของวัดได้แล้วค่ะ ก็ตามนั้น เข้ามาแล้ว เส้นทางไปภูน้ำนางเดี๋ยวจะมีจะมีรีสอร์ทให้นะ ชิลแลกหรือเปล่าชิลแลกหรือเปล่าอืมค่ะโอ้ยนะเคยขับขึ้นลงไปน้องเฮ้ยมันทำไมทางไกลจังวะ <laughs> เออเข้าไปขึ้นไปแล้วไปกลับรถข้างบนเลยนะเฮ้ยมันไม่ใช่ภูนมนางนี่นาคิดอย่างเพื่อนเนี่ยขับขึ้นไปอ่ะหลายหลายแล้วที่ขับขึ้นไปอ่ะเขาไม่รู้ทางไงนี่แล้วก็เลี้ยวซ้ายโอ้ยเอาป้ายออกแล้วเนี่ยเมื่อก่อนมันเป็นชิวหลักมันเปลี่ยนเจ้าของแล้วเปลี่ยนชื่อแล้วเปลี่ยนมือแล้วโอ้ยเมื่อก่อนนะขับแล้วเฮ้ยมีคนนอนขวางถนนน่ะมากับยายอ่ะ
เข้าไปเนี่ย อืม
ขี้เล่าอ่ะคนนั้นยังอยู่หรือเปล่าวะอุ้ยตายแล้วยังดีนะได้แต่เบรกทันอ่ะรถคันเก่านะอันนี้สั่นอ่ะแม่แม่แม่ผู้ใดมานอนกลางถนนนะ <laughs> นอนขวางเลยนะกะว่าจะเหยียบตายเลยอ่ะโอ้เสียใจที่ทำให้ไม่สมไม่สมปรารถนาก็ตาไวแล้วขึ้นเขาที่ต้องเข้าเกียร์อะไร
โลเกียร์ตัก
โลเลยเหรอว่าธรรมดาก็ดีอ่ะแล้วพีคืออะไร
จอ
อาร์ คือ return ใช่ไหม
อือฮึ
พอเราเข้าเกียร์ดีแล้วมันจะรันให้เราเลยใช่ป่ะ
ใช่
แล้วเวลาหยุดอ่ะ
หยุดเหยียบเบรกแล้วก็จอดนานก็คือ Park P
ถ้าจอดไม่นานนะ
จอดไม่นาน ตัวนี้ถ้าจอดไม่นานตัว N N ก็คือจะสามประตูจะจะล็อกจะเปิดได้เฉพาะคนขับ ตัว N เกียร์ว่าง
ฟื้นฟื้นฟูการขับขับรถเกียร์ออโต้เพราะว่าไม่ไม่ได้ขับมาสองสามปีแล้วปูในที่ต้นโมนะจังเลยอันน่ะเขาว่าป้วงวะก็
ไปบ้านไหน
บ้านนาบ้านนาแคอ่ะ
ผู้หญิงนะ
เออมันขับรถออโต้มาแต่แต่เป็นออโต้ไงนะขับเป็นกับพ่อเขานั่นแหละเขาขับรถเป็นกับพ่อนะ <laughs> เฮ้ยสองคนขับรถคันเดียวกันอ่ะมันเข้าเกียร์ก่อนนะนะเฮ้ยได้แล้วอ่าน
อืม
สบายขับเป็นแล้วเนี่ยขอบใจแสงนะเนี่ยโตอ่ะเห็นให้ค่อยเห็นให้เฮาขับรถได้โง่เดี๋ยวนี้ขับปือไปเบิ่งสามพันไปเพศไหนแต่ก่อนนี่ต้องจ้างคนนะพอนะเฮ้ยเฮ้ยดูขอบเส้นน่ะอย่าให้เกินนะมันมันเอียงขวาตลอดเลยอ่ะแสงมันสร้างความมั่นใจให้ค่อยไหนให้เฮานะเออว่าโตก็สอนให้ขับเกียร์ออโต้เหมือนกันนะแต่ว่าก็ต่างคนต่างเฮ้ยอันเห็นมาเห็นมากลางถนนทำไงวะมันเหยียบเฮ้ยเหยียบเบรกดิมันเหยียบมาตายก็
อืม อืม
โอ้ยตายแล้วมัวเอานี่ก็ได้นอกวะ
แล้วผู้ใดบ่ส่งข่าวว่าเพิ่นป่วง
มันอยู่หนองสว่าง
เพิ่นมี
ปวงแล้วก็โทรศัพท์ก็รับบ่ได้น้องน้องที่อยู่หลานที่อยู่ก็บ่ให้คบผู้ใดเลยอ่ะนี่นะว่าเป็นเพราะไอ้หนังมันไม่ได้มันนั่นน่ะมันบ่กินยาเองไหนไม่รู้อะแล้วทางฝ่ายนาแซงอะนาแซงนาแคมมีเจ้าพ่อเจ้าแม่ใช่ปะล่ะ
อืม
นาคิดอย่างนั้นนะวันนี้มันมักฟ้อนมักลำอะทางหน้าน่ะเฮ้ยอันอันถ้าคนเห็นว่าเราเกินร้อยโกรธไหมไม่โกรธเออเราก็บ่โกรธว่าเฮาแม่นแท้ๆเกินร้อยว่ะ <laughs> คุยกันได้อะเข้าเข้าวัดนะเข้าวัดแต่บ่ได้ปฏิบัติอย่างนะบ่ได้บ่ได้นั่นน่ะเข้าวัดคือทำบุญทานน่ะเข้าวัดทำบุญบ่ได้ไปนั่งสมาธิบ่ได้ไม่อย่างนะบ่ได้ศึกษาเพิ่มเติม
อืม มีลูกมีครอบครัวบ่ล่ะ
ฮะ
เพิ่นมีครอบครัวบ่
โสดค่ะมรดกบำนาญตกทอดก็เอาไปให้หลานกู้เงินให้หลานมาซื้อรถ
อืม
ก็เคยเจอเจออุบัติเหตุนะคะมอเตอร์ไซค์ชนจนสลบไปจนประสาทเสียจนคิดอยากสอนก็ไปสอนคิดอยากหยุดก็หยุดจนบักเตี้ยว่าเอ้ยอ่านลาออกซะ <laughs> มันสนิทกับเตี้ยไง
อืม
เตี้ยแนะนำเฮ้ยมึงลาออกซะมันก็บ่ยอมลาออกจนเกษียณ
อืม
ถ้ากูเชื่อมึงกูบ่ได้บำนาญแล้วบักเตี้ยเอ้ยคุยกัน
ตัวเองบ่ได้เดือดร้อนเรื่องเงินเดะ
เออ มึงลาออกสาขี้ค้านไปก็บ่ไปมึงอย่าไปนี่ทุ่งนาโน่นภูทับเบิกไงไม่ล่ะ เปลี่ยนหัวเรื่องเปลี่ยนหัวเรื่องเรื่อยๆนะครับกรุณาตามให้ทำนะคะท่านผู้ชม ก็บอกแล้วชีวิตผสมผสานน่าติโตนเนาะ ก็ว่าซ้ำกินยานะประสาทบ่เคยดีมันถูกถูกไอ้นั่นน่ะน็อกอ่ะสลบไปไง
อืม คนใกล้ชิด
เลือกตัวคนเดียว
ที่สุดคือหมอที่ดีที่สุด
เนาะ อืมแล้วมันมันก็ เหมือนเหมือนเป็นหลักอีกอะค่าใช้จ่ายมันอย่างตัวเองก็ต้องออกเลี้ยงหลานไง กูให้หลานอย่างหลาน เฮ้ยมันไม่เบรกเลยอะ แม่ง รู้ว่าถนนแคบยังไม่หยุดอีกเนาะ อืมมันผู้ใดนะดีจังเลย ถนนแคบตอนนี้ก็จะถึงภูนมนางแล้วค่ะ ตอนนี้จะร่มรื่นหน่อยเพราะว่าสักทองขึ้น นี่ค่ะภูนมนางโหเขียนป้ายเลยนะ ต้อนรับ
ใครเป็น
อืมสื่อง่ายอะเต้
เนี่ย
จากกรุงเทพมหานครคุณเทพ
อิสรี
ขึ้นแล้วค่ะสื่อง่ายเหรออัญชลีที่นี่คือทางขึ้นภูนมนางค่ะ ไปทำบุญด้วยกันนะคะ ลูกมาแล้วนะคะท่านค่ะ ปู่ค่ะ ลูกมาแล้วนะคะ โอ้ถนนโล่งเลยนะทางขึ้นภูโอ้เมื่อก่อนชันมากกว่านี้เลยนะคะ โอ้ยเห็นเนี่ยโอ้โห หัวใจอยู่ตาตุ่มแหละมันชัน คราวนี้เขาคงดำให้มันต่ำลงนิดหนึ่งนะ เนี่ยที่ที่เขาสูงจะอยู่ระดับนี้ โอ้มีเสาไฟฟ้าขึ้นละเด็ดล่ะ ขึ้นบ้านตะเม่นติ ทางขึ้นภูนมนาง ถึงแล้วภูนมนาง นี่แหละถึงแล้วภูนมนาง อันนี้เหรอที่เขาสร้างบ้านเขาอะใช่ป่ะ
อยู่อีกที่
อืม
อีกตรงใกล้ๆโค้งนู้นก็ดีติ
ไอ้นี่อ่ะอันนี้โค้ง
บ่
โอ้เท่าทาง
บ่แม่นโค้งนี้
โค้งโน้นต้นมะขามอ่ะแล้วก็ทำเสาไฟน่ารักมากเลยอ่ะเนาะ จุ๋มจิ๋มอ่ะ ก็ save เขาได้ดีถ้าบางทีรถเข้าไปเนี่ย
อืม
ทำอะไร
อืม
เขาไม่ได้ทำเป็นคอนกรีตแล้วนี่ทางมาตรงนี้ดรเมน อดีตสจ๊วตการบินไทย หล่อมาก
ตังก็ทำได้อะเนาะ
มีตังค์อ่ะทำได้ที่แถวนี้ของเขาทั้งหมดแหละ ทำบ้านสวยเนี่ย ทำประตูรั้วด้วยอ่ะ ตรงนี้พอดีเลยเนี่ยนี่แล้วก็เลี้ยว ซ้าย ขึ้นไปถึงแล้วสำนักสงฆ์ภูนมนาง นี่ค่ะ นี่แหละค่ะสำนักอ้าวยายทำป้ายใหม่แล้วเหรอสำนักสงฆ์ภูนมนาง อืมสำนักสงฆ์ภูนมนาง เห็นไหมคะเห็นไหมคะสำนักสงฆ์ ทางยังร่มรื่นถนนยังร่มรื่นอยู่ค่ะ แมกไม้ร่มรื่น ผู้ใดเมาว่าโอ้โหคราวนี้ ไปจอดตรงโน้นเลย จะเล่นสตอเบอแหลสักหน่อย <laughs> จอดตรงโน้นเลยค่ะ คุณจะได้เลี้ยวรถได้ ถึงแล้วค่ะ ถึงแล้วค่ะ ภูนมนาง โอเค thank you so much โอ้คนกับเอทำพิธีนี้เหรอ เดินทางปลอดภัยโชคดี
โอเค แล้วแปะ ทานลง โบกลงเหรอ
โบกลม
โอเค
thank you สภาพ มาแล้วค่ะโยมดา ค่อยมาแล้วค่ะ ทำอะไรคะ
มาแล้วเหรอคะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่ป้าแสงหรือเปล่า
บ่แม่นหรอก
ป้าแสงเหรอ
บ่แม่นหรอก
ใช่ไหม ใช่จริงๆด้วย พรุ่งนี้ผมเลี้ยงไอศครีมครับคุณป้า
อนุโมทนาบุญด้วย
ครับผม ผมจำได้คุ้นๆอยู่
นี่ นี่ นี่คือใคร รายงานตัว แล้วก็ศิษย์ภูนมนางแหละเนาะ ใช่ไหม <laughs> ศาลาสวยมากเลยอะ เลี้ยงไอติม อู้ นี่ทำไมงามขนาดนี้อะเนาะ ฉัตรทองปีที่แล้วเป็นบอ หืมสวยงาม
คุณป้าแล้ว
ค่ะ
นางรำคนเดิมใช่ไหม
อันนี้ไม่ทราบค่ะ ติดต่อได้แล้วใช่ไหม
ชอบจังที่โปรยดอกไม้ให้กับลูกสาวใช่ไหม
อืมใช่ใช่ใช่อ่อนช้อยดีเนาะ
งามมากทางเหนือไม่ค่อยมีนะแบบนี้
ค่ะ เหรอ
คนละแบบคนเหนือจะเป็น
ไอ้เราไม่ใช่เราไม่ใช่ประเพณีทางเหนือเหรอคะ
ทางเหนือจะเป็น
นี่ เอ่อ นี่จะจะยกช่อฟ้าใช่ไหม อ๋อ ลุงทองสวัสดีค่ะ อันนี้ปีนี้จะยกช่อฟ้า ช่อฟ้าประดับโมกับปีที่แล้วยกฉัตรทองที่ประแสงเป็นตัวแทน สวัสดีค่ะท่านรอง ขออนุญาตแบบ survey ที่หน่อยนะ ด้านนี้ค่ะจะจะเป็น ที่บอกว่าประตูเอ่อหลังคาด้าน หลังคาด้าน หลังคาด้านตะวันตก ยมดาเราฝากตำราไว้หน่อย แล้วน้องสาวค่อยล่ะ เหรอ เดี๋ยวมาเอา แกจะถ่ายให้เขาดูก่อน เพราะที่ที่บอกไว้ว่าหลังคาด้านตะวันตกอะแต่น้ำมาณวันนี้ท่านมุงหลังคาแล้วจะเหลือเหลือตรงมุกอะค่ะ พรุ่งนี้จะทำพิธี ยกช่อฟ้า เขาเอิญว่ายกช่อฟ้าใบละกาเหรอท่านรอง เหรอสวยเนาะ แล้วทำพิธีบวงสรวงตอนไหน เหรอ บวงสรวงพรุ่งนี้ด้วยใช่ไหม อืม
สวยไหมเนี่ย
สวยไง
พี่ไปทำมานะ
แล้วกล้วยหอมเนี่ยมาจากไหนอะ
ฮะ
กล้วยหอมมาจากไหน
เอากล้วยหอมมันก็เอามา
มาจากข้างล่างอะล่ะคุณพี่มายังไงล่ะ
มารถไอ้ฮะ ไอ้คำไปรับ
อ๋อเหรอ เครื่องบวงสรวง
สวยไหมเนี่ย
เครื่องบวงสรวงอ่าสวยงามคนทำสวยอยู่แล้วก็เลยสวยนี่ข้าไม่สวยได้ไงเครื่องบวงสรวงยกช่อฟ้าพรุ่งนี้ค่ะ
สวยค่ะ
พอทำได้ครับไปวัดไปวา
เก้า
ไหนคุณป้าแสงมานอนนี่ใช่ไหม
วันนี้ไม่ได้นอนค่ะ
คืนนี้ไม่นอนเหรอ
ใช่
ทำไมล่ะ
คุณนอนหรือเปล่าล่ะ ให้แขกนอน จริงให้แขกนอน
แล้วรถมาส่งหรือ
ค่ะหลานสาวมาส่ง
โอ้
โอครูโอมาส่ง มีสับปะรดมีส้มโอมีมีอ่าแก้วมังกรมีส้มมีสาลี่มีมะพร้าวอ่อนอย่างละเก้าลูกใช่ไหมคะ ล่องกล่อง แอปเปิล บานาน่า <laughs> เดี๋ยวไปไหว้พระท่านก่อนค่ะ
ไม่ใช่มุกินเด้อไม่ใช่
ป้าแสงมี channel นะ อภิ channel นะ เข้าไปดูได้ ฝากตัวเองไว้ก่อนนะ เพราะเขาเขาลืมไว้ตรงนี้ไงตัวเอง นิยมดา น้องสุดที่รักของป้าแสง ศิษย์ก้นกุฏิ โยมดา ตือโป้ยไก่ <laughs> เนี่ยมันเมียเนี่ยมันอย่างเงี้ยเนี่ยมันเมียเนี่ย
สวัสดีครับ
ฝากไว้ก่อนนะ แสงเทียนส่องนะ
โอ้ได้ได้
เออ นี่แหละตรงนี้แหละ
สองเทียแสงเทียนส่อง
แสงเทียนส่องนี่แหละ
สองพันปี
ไปขึ้นเสียง
ที่พอจุด
คะ
เขาอีกได้ใจมานำไหม
ชุดขาวชุดขาว ค่ะ แต่งชุดขาวมานะ ค่ะ แล้วแต่สะดวกแล้วแต่สะดวกแต่งชุดไหนก็ได้ เพราะที่นี่เพราะที่นี่คือแต่งชุดขาว ได้ค่ะไม่เป็นไร แต่ป้าแสงมาขาวเท่านั้น <laughs> ค่ะ แล้วเจอกันนะ เดี๋ยวพาชม พาชมบริเวณบ้านนะคะ เดี๋ยวพาขึ้นไปไหว้พระพุทธปรารถนาก่อน
ข้างบนวะ
สวยงามมากเลยอ่ะ ฉัตรทองอ่ะ ฉัตรทองเมื่อปีที่แล้วที่ป้าแสงมา มาอาจารย์ให้เป็นตัวแทนยกยกช่อฟ้าแทนอาจารย์ดวงชัย
แล้วเด็กนะ อันนู้นนะพระพุทธรูปนะ
สวยมาก ฮัลโหล คุณป้าคนสวย วันนี้ก็มาด้วยเหรอคะ มาด้วยเหรอคะคุณสวยอ่ะ วัดล่างก็คนสวย วัดโบคนสวยอ่ะ อ๋อ <laughs> ไปกันไปดูข้างบน ไปไหว้กัน <laughs> สวยไปหมดแล้ว
สวยกับนี้นะเนาะ
ใช่ใช่เออ เดี๋ยวค่อยมาไหว้ข้างล่าง สวยไปหมดแล้ว นี่ทางขึ้น เราไปไหว้พระพุทธปรารถนาก่อนนะคะ เห็นไหมคะร่มรื่น ร่มรื่นมากที่นี่เหมาะ เรียกว่าสัปปายะเหมาะสำหรับปฏิบัติธรรมถ้าคุณคุณสนใจนะคะ มาได้เลยค่ะที่พักพร้อมน้ำพร้อม ติดต่อกับทางวัดหรือติดต่อป้าแสงผ่านป้าแสงได้ นะคะจะมีน้องๆช่วย โอ้มี มีสร้างไอ้ตรงนั้นด้วยตายแล้ว ลืม อาจารย์ไม่อยู่นี่ เดี๋ยวไปไหว้พระก่อน ถุงหลุด ไปไหว้พระพุทธปรารถนาก่อน พระปางนาคปก นี่ แล้วค่อยไหว้ เดี๋ยวป้าแสงพาไหว้ก่อนเนาะแล้วเข้าไป ค่อยพาไปไหว้ของ พระพุทธปรารถนา หลวงพ่อปรารถนา นะคะ เดี๋ยวไปไหว้ด้วยกันก่อน จะได้เห็น พระนาคปลก ค่ะเดี๋ยวป้าแสงพาไปไหว้นะคะ ไปค่ะพาไปไหว้พุทธศาสนา นี่เดี๋ยวนี้ทางขึ้น ทางขึ้นเป็นทางลาดยางแล้ว ไม่ได้มา ไม่ได้มา สี่ห้าเดือนเองนะ พัฒนาขึ้นเยอะเลยแสดงว่ามีมีผู้ใจบุญ พี่ใจบุญมาสร้างเมื่อก่อนโอ้กว่าจะขึ้นได้นะเป็นลูกลัง แต่นี้ขึ้นสบายแล้วค่ะขับ มอเตอร์ไซค์ขึ้นได้สบายมาก อืม ขับมอเตอร์ไซค์ขึ้นได้ สบายสบาย เออร่มรื่นดีจริงๆสองข้างทาง ให้เห็น ให้เห็นสองข้างทางว่าเป็นอย่างไรบ้าง นะคะ เป็นแม่ไม้ ต้นไม้ ร่มรื่นใช่ไหมทางขึ้น นี่ด้านขวามือ ตรงนี้ก็ นี่เป็นกุฏิพระอาจารย์ นี่ด้านซ้ายมือ ต้นไม้ร่มรื่น อันนั้นเป็นเครื่องทำน้ำอุ่น <laughs> แทงเก็บน้ำที่นี่เป็นมีที่เครื่องทำน้ำอุ่นไซส์มโหฬารมาก เพราะว่าอาจารย์เขาปั๊มน้ำขึ้นข้างบนน้ำจะอุ่น หน้า หน้าหนาวน้ำอุ่นสบาย โอ้ขึ้นได้สบายเลย ไม่ต้องกลัวลื่น ทำเทคอนกรีต อนุโมทนาบุญกับ ผู้ใจบุญที่สร้างนี้ด้วยนะคะ ขึ้นสบาย หอบเหมือนกันเนาะ โอ้สร้างเข้าไป สร้างเข้าไปข้างในอีก เนาะ อืม ศาลปู่ศาลย่า เจ้าที่เจ้าทาง เดี๋ยวไปไหว้ ไปไหว้ หลวงพ่อปรารถนาก่อน ดูรอบๆ นี่ทางลง แทงน้ำ เนื้อป่า ป่ายังเขียวอยู่เลยค่ะ ป่าไผ่ ที่หน่อไม้เยอะ หน่อไม้อร่อยมาก ที่นี่คือ วิหาร หลวงพ่อปรารถนา ตรงนี้เป็นศาลพระภูมิ ศาลปู่ศาลย่า ไปไหว้กันค่ะ หอบเลย หอบแหกๆเลย หอบแหกๆเลย ขออนุญาตนะคะ ตรงนี้ละกันจะได้เห็นชัดเจน นี่ค่ะหลวงพ่อปรารถนา ขออนุญาตถ่ายนะเจ้าค่ะ